สวัสดีครับทุกคนนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้เบียร์ก็มาซื้อ อ่า อานาน่า เตรียมขึ้นเสกซัดโฮไหมแล้วให้มันจัดให้เลยนะฮะก็ สั่งเป็นชุด จะเป็นจัดการได้เลย ครับมันก็มาแล้วทุกคนนะฮะมีอะไรบ้างมาดูกันครับซื้อ อืม นี่ยังไง นี่ไม่ ครับ โอ้ ให้ร้านมันจัดให้เลยนะทุกคน นี่น่าจะเป็นอันนี้ไม่มาครับ
ไม้มงคลเก้าอย่าง
อ๋อไม่มังกรเก้าอย่าง
จากไม้มงคลเก้าอย่าง อันนี้ธูปเทียน
อืม
อันนี้พลอยเก้าสี อันนี้ฝ้าย
ครับ
ย่ายตะดินยังหรือยังบ่ย่าย
ตาดินทำนะครับทำแล้ว
ตะดินทำแล้วเนาะแสดงว่าอันบ่ต้องใส่ฝ้ายไปแล้วเนาะ
ครับ หินหินเนี่ยครับมีหินหินหิน
หินยัง
หินอะไรนะหินทองหินเงินนะครับมีบ่
อิฐเงินทองหน้าเดี๋ยวพี่จะเอาใหายอยู่ยังบ่แล้ว
อ๋อครับ
จ้ะ ใส่ได้หรือยัง
ใส่ ใส่หน้าที่มีนะครับมีแล้ว
ใส่มีแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่เอาฝ้าย
มีแล้ว
ไปมัด
โอ้ยังมีนี้ด้วย ครบหมดเนาะอันนี้ไม้ นี่นี่แล้วก็นี่นี่นี่ เป็นชุดเลยทุกคน บรรยากาศอันนี้ก็เป็นงานทาสนะฮะ ครับ งานธาตุพนม คนก็รถก็เยอะวันนี้วันเสาร์นะคนก็น่าจะมาเที่ยวเยอะ นะครับ แล้ว ลงเรื่อยๆอันนี้ยังนอน โอ้ใส่อะไรนำบ่ เดี๋ยวกับเพิ่งหูได้เนี่ย อืม
เงินเด้อเอาเงินใส่เองเด้อเงินพี่บ่มีให้
ครับ แต่คือเงินแบบเป็นเงินธรรมดาเงินเงินเท่านั้นครับ
เงินบาทเงินห้าสิบเงินสลึงค่ะใส่สามอันเลยเด้อ
อ๋อ ครับ
เงินบาทแทนเงินเงินเหรียญบาทสีเงินแทนเงินเงินแท้
อ๋อ อ๋อครับ
อันเหรียญสลึงแทนนาค
ครับครับ สลึงพร้อมมีมีสเหรียญ
เหรียญ มันต้องมีเงินทองนาคขนาดอยู่ในเหรียญน่ะนะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาทุกอัน
อ๋อ อ๋อทุกเหรียญ
ทุกเหรียญใส่ลงไปโอย
มีเหรียญ เหรียญสลึงแล้วก็เหรียญบาท
เออเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญอย่างน่ะที่ว่าแทนกันได้นะคะ
อ๋อครับ ครับ อันนี้คือครบครบเลยไหมครับ
ครบแล้วค่ะฝ่ายตัวนี้บริใส่แล้วแต่ยายตะดินแล้วเอาตัวนี้ผูกเทิงตัวนี้ผูกเทิง
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ลงหลุม ส่วนเดี๋ยวเข่าตอก
ครับ เราต้อง ถามผู้เชี่ยวชาญดูก่อน
เอาตอกไปหาดอกไม้เอาเด้อ
ครับดอกไม้นะครับ
ดอกไม้สดเอาโคกนี่คลุกใส่กันวานทั้งเสาเอกเสาโท
ครับ
เงินน่ะลงทั้งเสาเอกเสาโท
อืม ครับ
ส่วนไม้นี่ลงเอกลงเอกลงเอก
อ๋อไม้คือลงเอก
เออสามต้นนี่ลงเอก
ครับ
ส่วนเสาโทน่ะ อันใส่ใส่แต่พวกนี้ลง
อ๋อ
กับเงิน
ครับครับ
เงินเหรียญบาทเหรียญห้าสิบเหรียญสลึงน่ะ
ครับ
ลงโท
ครับ
น่ะ
โอเค
มนต์พระมาแม่นบ่
น่าจะ
หรือว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดน่าจะเฮ็ดเองครับ
เองจ้ะ ซื้ออะไรจ้า
โอเคทุกคนตามนี้นะฮะ
แค่นี้ล่ะค่ะ นี่แหละ
คือใบไม้
ใบยอ ใบรางเงิน
ใบรางเงิน
รางทอง มันจะมี แล้วก็ ใบมะยม
ใบมะยม
จ้ะส่วนหลายเขาจะใส่แค่นี้แหละแล้วก็ต้นกล้วย ต้นอ้อย
ต้นอ้อย
จ้ะ
โอ้ต้นอ้อยมีบ่แถวบ้านเรานี่ครับ
มีสิอึดหยัง
มา
อ้อยหยังก็ได้บ่ทันเอามาเฮ็ดพิธีซื่อๆอ้อยนี่บ่ได้อึดที่เอาไปเฮ็ดพุทธาภิเษกอยู่แถวบ้านหนองคำบ่อึด
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ มาเสร็จแล้วทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ